สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องสแมัง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กได้ป่นดักแด้ค่ะพี่น้องค่ะ ป่นดักแด้แล้วก็ อันนี้ยอดมันค่ะพี่น้องค่ะได้ยอดมัน นี่ ยอดมัน สัมปะหลัง ยอดดอกแค่พี่น้องค่ะ ผักกระถินยอดผักไส้ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน ปลาหวานมาสองสามโตค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ป่นดักแด้ทุกคน มันแซ่บเด้อมันออกมันๆค่ะพี่น้องค่ะ ตำเอง แซ่บ ยอดมันสำปะหลัง อยากกินดอกกินหน่วยนะหากแต่หากินยากยากพี่น้อง อืม แซ่บ ผักกันจอง หยอดมันนี่ไปได้กินโดนเลยพี่น้อง อืม ยอดมะระขี้นก หยอดผักกระถินบ่ค่อยงามใบงิกๆค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าบ่มีแมงเด้ อืม ยอดดอกแค ยอดดอกแคนี่ก็ เจียวแสบเพื่อกันค่ะ ปลาหวาน กรอบ มะเขือไข่นกกระทา จับไม่ขาดตัวหรือจับไม่ขาด พออีหลีกับบ่หูพอนำหัวนำ อืม อันประหวานทอดแป๊บเดียวกับใหม่ไหมพี่น้อง เขาทอดจังใดจังงามอ่ะ หึ ไปหุงบอกได้มั้ง เอาลงแป๊บเดียวกับใหม่ ขนาดไฟอ่อนไหน แซ่บนัว มัน ป่นดักแด้ อืม อืม อืมแซ่บแล้วพี่น้องก็ทำเลย จะผัก ตำใส่พริกกะเหรี่ยง อืม คือบอกกับเขาเต็มปาก <laughs> ตำใส่พริกกะเหรี่ยง พริกจินดาสีเขียวแล้วก็พริกแห้ง มันไม่เทคนิคเลย มันมีบอกพริก <laughs> ก็เลยหยิบพริกนั่นพริกนี้มาใส่ครับพี่น้องคะอืม เดี๋ยวไปป่นดักแด้ออกมา มีดักแด้แต่ไม่มีพริกเอาพริกนั่นพริกนี่อย่างละน้อยน้อยน้อยมาใส่อืม แซ่บคือเก่าละ เฮ็ดเอง อืม อร่อย อืม แซ่บ เอาละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุกก็อิ่มแล้วค่ะมื้อนี้ตุกพาพี่น้องมากินข้าวกับป่นดักแด้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ยอดมัน นี่ ยอดไอ้ยังนี่ ดอกแคค่ะพี่น้องค่ะมะเขือไข่นกกระทาปลาหวานน้อยๆก็ยังบ่เบิดค่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแห้งขาเร่อเลยไว้พ้อกันคลิปหน้าได้อค่ะจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุ๊กน้ำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ